สำหรับน้องๆวัยรุ่นหรือคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน และยังไม่ได้ตรวจเกี่ยวกับความปลอดภัยจำไว้ครับ no condom no sex ครับ
ข้อมูลล่าสุดของกระทรวงสาธารณสุข พบว่า40%ของผู้ได้รับเชื้อ HIV รายใหม่ เป็นน้องๆวัยรุ่น อายุ 15-24 ปี โดยใน 2 ปีที่ผ่านมา เยาวชนไทยได้รับเชื้อ HIV ประมาณ 16,000 ราย หรือตกวันละ 40 คนเลยนะครับ การจะหยุดเอดส์ได้นั้น คงต้องเสริมความรู้ให้กับน้องๆวัยรุ่น ให้มีทักษะปฏิเสธเซ็กส์ที่ไม่พร้อม และคำนึงถึงเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย อย่างที่ UNAIDS ได้รณรงค์ Stop AIDS Keep the Promise หรือ เอดส์หยุดได้ ร่วมใจสัญญา เพราะหากทุกคนร่วมกันให้สัญญาว่าจะหยุดเอดส์คาดว่าในปี 2558 หรืออีก 9 ปีข้างหน้า คงจะไม่มีใครได้ชื่อว่า ผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกต่อไป มาเริ่มต้นรักษาสัญญาในวันเอดส์โลก 1 ธันวาคมปีนี้กันนะครับ